เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับ หลังนี้ บ้านบรรยากาศดีร่มรื่นเงียบสงบพื้นที่กว้างขวางครับ1ไร่เลย บ้านพื้นที่1ไร่ตัวบ้านมี2ห้องนอน1ห้องน้ำมีระเบียงด้านหน้าด้วยครับชั้นบนก็มีระเบียงนั่งเล่นรับลมชมวิวได้สบายๆครับ ด้านหน้าติดถนนเป็นถนนลูกรังครับกว้าง8 เมตร มีพื้นที่เหลือสามารถต่อเติมทำสวนปลูกผักปลูกต้นไม้ได้สบาย ด้านหน้ามีคลองชลประทานนะครับ ด้านหน้าเป็นคลองชลประทานตามนี้เลยครับ ห่างจากร้านซุปเปอร์แค่ 500 เมตรเท่านั้นเอง ห่างครัวลุงรง 3.2 กิโล ไฟฟ้าประปาครบ มีเพื่อนบ้านนะครับ ไม่เปี่ยวไม่กันดาร มีพื้นที่เหลือๆครับไปทำสวนได้สบาย ด้านหน้ามีคลองครับไม่ต้องกลัวขาดแคลนน้ำ ไฟฟ้าประปาก็พร้อม สามารถเข้าอยู่อาศัยได้เลยครับ ทำบ้านสวนปลูกต้นไม้ให้เช่าหรือซื้อเก็บเก็งกำไรก็เหมาะ แปลงนี้อยู่อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี สนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ